ควรเอามาทำปูดองนอกจากนอกจากปูม้า
ปูดำ
ปูไข่ปูทะเลไข่
ปูนา
ข้าเก๋
ตัวใหญ่
สมัยนี้
แต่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 ปูเสฉวนไง
กินเป็นร้อยตัวเลยเหรอ
ปูเสฉวน
จะกินน้องเขาเป็นร้อยตัวเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ พุ่งตรงนะถ้าตัดแล้วไม่ได้ก็ไป
โปรดิวเซอร์กูไม่
ปูดองต้องใช้อะไรในการดอง
เกลือ
เออ
คนดองดิ คนไม่ดองเหรอมึงไม่ใช่คนดองเหรอ มึงไม่ใช่คนดองเหรอ
วัตถุดิบสิแม่
เขาไม่ได้บอกว่าวัตถุดิบเขาบอกปูดองใช้อะไรดอง
น้ำเกลือเหรอ น้ำน้ำปลา
อ่ะมันแล้วแต่สูตรมันแล้วแต่สูตรถ้าทางเกาหลีเขาใช้ซีอิ๊ว
กลับมาเกาหลีแล้วนะ
อ่ะทำที่ใช้เกาหลีใช้อิ๋วแล้วของไทยของไทยใช้
ของไทยอ่ะ
น้ำปลา
ถ้าเป็นปูนาเขาใช้เกลือ
โอ้
ปูนาเขาใช้เกลือเวลามาทำส้มตำ
ตำ
ไม่ใช่เอาเอาเมนูนี้ดิ แล้วจะไปยุ่งกับส้มตำทำไมล่ะ ถูกไหม พูดถึงเมนูนี้ไหม
เขาพูดถึงรวมๆว่าปูดอง